กอดไว้ไม่ให้เลิกไปหรอก
เฮ้ยทำอะไรเนี่ยดีม
กอดไว้
เลิกเขารักดีมขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่มันรักคองดิมจะแยกความรักเลิกกับคองเห็นไหมจะไปหา
แล้วแก๊งลูกหมา3ตัวของเราเป็นไงบ้างเนี่ย
ลืมตาแล้ว
ลืมตาแล้วเหรอ
ใช่
พามาเจอพ่อยัง
ยัง
เหรอเดี๋ยววันนี้เราพาเขามาเจอพ่อหน่อยดีกว่า
ได้
แต่เจอเลอไม่ได้นะ
เจอเลิกไม่ได้เลิกกินแน่นอน
ไปเพราะว่าเลอโหดมากเดี๋ยวเราจะพาไปดูลูกหมากันนะครับดูว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงกันบ้าง
ไป ตอนนี้ลูกหมาน่ารักมาก
นี่พ่อเดี๋ยวพ่อต้องได้เจอลูกแล้ววันนี้ มาดูดิว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง
นี่ไงเขาลืมตาแล
เฮ้ย้ลืมตาได้แล้ว
วน่ารักไหม ไอ้ยดูแป๊บเดียวตัวใหญ่แล้วนะพี่ดูดิใหญ่ป่ะนี่10 วันเองนะ
โอ้โหน่ารักมากเลยเนี่ย
น่ารักมากเลย
เฮ้ยตัวนี้มีหนวดด้วยเหรอดิม
มีหนวดขาวเขาด้วย
<laughs> โอ้ยเพื่อนร้องแล้ว
ชื่ออะไรดีอ่ะตัวเนี้ย
ตัวนี้ชื่ออะไรเรามีชื่อให้ตัวหนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่มีชื่อให้ตัวหนึ่งแล้ว
แต่ว่าตัวนี้ยังไม่มี
ยังไม่มีชื่อชื่ออะไรดีเดินได้
ไหนลองเดินเดินได้ไหม เดินได้แล้วเหรอ
ใช่แบบคลานๆไง
อ๋อ โอ้ย อย่างนี้เขาเรียกว่าเดินเหมือนเต่าเลย
ต่อแตะต่อแตะพี่เด็กเด็กตั้งไข่ไงนี่ไงเด็กตั้งไข่
เด็กหัดเดินเหรอโอ้โห
เดินเก่งแล้วเห็นไหม
ได้อยู่ตัวนี้คือน้องสุดเลย
ใช่เป็น baby โอ้ baby baby ไม่ร้องครับไม่ร้องครับ
หน้าเหมือนกันต่างกันตรงไหนบ้างอ่ะ
ไซส์ไงพี่ดูไซส์สิ นี่เอ็นตัวนี้สีอ่อนกว่าตัวพี่สีอ่อนแต่น้องสีเข้มเห็นไหม
อ๋อตัวนี้ตัวพี่
ใช่ใช่แต่หน้าตาเหมือนกัน
หน้าคล้ายกัน
ใช่เหมือนกันแล้วก็ดูไซส์ อันนี้ใหญ่กว่าอันนี้เล็กกว่า
นี่ อ๋อ แต่ตัวนั้นเดินเร็วกว่า
ไปเลยลูกอันเห็นไหมอันนี้หัวใหญ่นี่หัวเล็ก
เอ้ามันจะกินนมเนี่ยมันคิดว่าเป็นนม
ใช่มันจะกินนมมันคิดว่าเป็นนมอุ้ยแต่ตัวนี้หางยาวกว่าพี่ตัวนี้หางสั้น
เหรอห่างไม่เท่ากันเหรอ
นี่ไงเห็นไหม
แต่สีเหมือนกันเลยอ่ะ
คล้ายๆกัน
เราจะให้มันมาเดินแข่งกัน เฮ้ยนี่เขารักกันหรือเปล่าดีม
เปล่ามันนึกว่าเป็นนมหรือเปล่า
แม่หนีไปเที่ยวแล้วตอนนี้
ใช่แม่หนีไปเที่ยวแล้ว
เสร็จแล้วอีกตัวหนึ่งมาดีมตัวที่เราตั้งชื่อไว้แล้วใช่ไหม
ใช่ตัวนี้เหมือนมิงุ
นี่นะครับ
ตัวนี้ชื่อว่าเมกาครับผม เมกาหล่อไหมคะอันนี้มันให้ ผมดำไปหน่อยไม่เห็นลูกตาผมเลยละสิ
เฮ้ยมันอ้าปากมันอ้าปากอ้าว ร้องคืออะไรอ่ะ
ร้องมันร้องมันร้อง
มันหิวนมเหรอ
ร้องไปงั้นแหละไม่หิวหรอกมันงอแงเป็นเด็กไง
เป็นเด็กขี้งอแงเหรอเราอ่ะ
ใช่เป็นเด็กขี้งอแง ได้พ่อมาเยอะแน่เลยได้คองมาเยอะใช่ไหมเนี่ย โอ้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 นี่เดี๋ยวหน่อยโอ้ยหมีตกใจหมีตกใจ เดี๋ยว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
up and down up and down and one and two ใช่ลดหุ่นตัวเป็นหมี1
ซิทอัพเห รอ
2 3 4 5 6
พอแล้ว เขายังไม่ถึงวัยที่ต้องออกกำลังกาย
แต่ยังเล่นเขาเพิ่งลืมตาได้วันสองวันเองนะพี่
ดูดิ เอามาเข้าแก๊งได้แล้ว
จริงๆพวกนี้ไม่ชอบอยู่กรงอยู่กรงแล้วก็ร้องกันแต่ก็ต้องใส่กรงไว้เพราะว่า
แล้วไม่มาแล้วทำไมต้องมาปีนตัวนี้ตัวเดียวอ่ะ อ้าว
ไปไม่ได้
อ้าว ล่วงเลย ดีมพี่ได้ข่าวว่าดีมไปจ้างพี่เลี้ยงมาเลยเหรอ
ใช่
เหรอ
จ้างพี่เลี้ยง
จ้าง ให้เลี้ยงคนละตัวเลยเหรอ
ให้เลี้ยงคนละตัวเลย
อันนี้ของดีมเลี้ยงตัวนี้เหรอ
อันนี้ดีเลี้ยงตัวหนึ่งใช่
แล้วนี่เหรอพี่เลี้ยงเมก้าเหรอโอ้โห
ใช่ ใช่
อันนี้เหรอวิวี่พี่เลี้ยงอะไรเนี่ยตัวนี้
ยังไม่มีชื่อตัวนี้ยังไม่มีชื่อ
นิรนามยังไม่มีชื่อ ฮะ เฮ้ย
หลับแล้ว
นี่ พี่เลี้ยงมือหนึ่งเขาเลี้ยงหลับคาขาเลย
คาตักใช่ เอ้ยน่ารักไหม
แอบแม่เอาแม่มาไว้ในกรงก่อนเนาะ
เพราะว่าแม่เขาค่อนข้างดุ
แม่เขาค่อนข้างห่วงลูกด้วย
ใช่
ไป เอามิงูไปไว้ในกรงก่อน
สลับกันสลับกัน
เราจะได้พาพ่อเขามาเจอลูกหมา
มาเอาขนมมาล่อ
ขนมมาล่อเหรอ
ต้องขังไอ้เลิกไว้ไม่งั้นเลิกเป็นคนทำแน่
มา
งั้นเลิกกระโดดเหยียบอะบอกเลยต้องขังไอ้เลิกไว้ไหมอะ
มิโอ มิโอ
ไม่ต้อง
มิโอมิโอ
เดี๋ยวไอ้ของเข้าไป
มิโอมิโอมา
มา แต่บอกเลยนะว่าตอนที่เราพา ตอนนี้นะครับเราก็เอาแม่ของเขาไปแอบในกรงเรียบร้อยแล้ว
ใช่
เดี๋ยวเราพาพ่อเขามาเจอตรงนี้เลยดีกว่า
ได้
พี่ว่าแม่เขาต้องไม่ยอมแน่นอน
ไม่ยอม
ต้องมีการเห่าแน่นอน
แน่นอน
มาเต็นเอาคิงคองให้หน่อย
มาเอา
อ่ะคิงคองอันนี้คิงคองไงคิงคองวัยเด็ก
ไป
โอ้ย
เอาคิงคองมา โอ้โห
นี่ไงหอยตัวนึงมันหลังสีดำนะสีน้ำตาลเห็นไหม
ผมจะได้เจอพ่อแล้ว ผมไม่เคยได้เจอพ่อเลย
พี่ว่าพ่อมันจะกลัวมันไหม
เหรอ
พี่ว่าพ่อมันต้องกลัวแน่เลย
ใช่พ่อต้องกลัวแม่เนี่ยแม่ดุ
พ่อมาแล้ว
โอ้พ่อมาแล้ว
อุ้ยพ่อมาแล้ว
พ่อไม่ยอม พ่อไม่ยอม
พ่อมาแล้ว
ขังเลยขังไว้เลย
นี่โอ
เฮ้ย้เขาเพิ่งได้เจอหน้าลูกครั้งแรกนะเนี่ย
เฮ้ย ตื่นเต้นไหม
เฮ้ยเฮ้ยดม
ตัวนี้เมกา
กลัว
เอ้ยงง
เอาไปเลย
ตัวนี้เอาไว้ก่อนตัวนี้เอาขึ้นมาเร็วเอาขึ้นมา
เอามาพี่อุ้มมา
คิงคอง
คิงคองกับลูกของเขา ลูกเด็กนะ
<laughs> ใช่หรือเปล่าเนี่ย
เนี่ยลูกเธอ
จำได้ไหม
ผลงานเธอ3 คนเนี่ย
โอ้โห
ไอ้คองมันขี้กลัว
งานเธอมันกลัวมาจากลูกตัวเอง
อ่ะอย่าปิดมันจะรู้สึกว่าไอ้นี่
คิงคองคิงคองมานี่เรา
มา อ้าวจะไปไหนอ่ะ
มาเร็วอยากคอง
กลัว
คิดถึงเออ
จะหนีเหรอ
เขามีคิดถึงเออ
เฮ้ย
เฮ้ยเหมือนมันกลัวเลยอ่ะ
กลัวเหรอลูกหมาก็กลัวเหรอ โห
กลัวหมดเลยของ
เนี่ยพ่อก็ ไอ้ <laughs> อาปากด้วย
ป่าอะไรเราเดี๋ยวลองดิ พี่ว่ามันจะกัดไหม
ไม่กัดคิงคองไม่ค่อยดุ
แต่ตอนนี้มันทับเท้าผมอยู่อ่ะ เออช่วยด้วย
ขอ
เอาไป
ถ้านอนนี่โดนขอกินนมแน่
ต้องรอให้นอนต้องรอให้นอน
เจ๊ ให้คิงคองนอนเลยจะไปแล้ว
นอนนอน
เกือบแล้วอุบัติเหตุ
เกือบแล้ว
ที่ไม่คาดคิด
เกือบแล้วผมเกือบตายแล้วผมเกือบตายแล้ว
ที่ไม่คาดคิด เอาแล้วอีก2 ตัวไปไหนแล้วเอาอยู่อุ้มอยู่
โอ้โห แม่ไม่ยอมแล้วไป
ไม่งั้นอ่ะเราเอาแม่เอาไว้ในนี้ดีกว่าเพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวแม่จะออกมาอีก
เอาไปเล่นข้างนอกดีกว่าไป
ไปเล่นข้างนอกดีกว่าไปนั่งลง
นั่ง อ้าวตัวนี้ร้อง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเปลี่ยนเป้าหมาย
อุ้ย ตัวไหนร้องอ่ะเออเลยสนใจเลย นั่งลง
เอออยากจับแล้ว
คอย
คอยก่อน
ตัวนี้ร้อง
คอย
ไม่กล้าร้องไม่กล้าอยากเจอคุณป้าเหรอค
อุ้ยดูลิ้นห้อยเลุย
ณป้าอย่าคุณป้าอย่า
นั่งลง
นั่งลง
ขี่ จับขี่
<laughs>
ดูหน้ามันแบบ
ตั้งชื่อตัวหนึ่งชื่อฟิลลี่
ชื่อฟิลลี่
ใช่
เหรอมีตัวไหนให้ตัวไหนตัวนี้ไปเลยเอาตัวเนี้ย
ไม่ใช่ อันนี้มันเออร์เลอร์
นั่งลง
พาเออร์เลอร์ไปเปลี่ยนชื่อเป็นฟิลลี่ก็ได้
เนี่ยตัวนี้ชื่อฟิลลี่ตัวเนี้ยชื่อฟิลลี่
เหรอ โห
ดูเออร์เลอร์แบบว่าไม่อยากได้มากพี่
อีกตัวหนึ่งชื่อเมกาตัวนั้น
นั่งรอตลอด
เขาสนใจกว่าพ่อเขาอีกอ่ะ
ใช่พ่อเขาไม่สนใจ
เขาอยากได้หรือเปล่าเขาอยากมีหรือเปล่า
พี่ว่าถ้า
เนี่ยเอ้ยอันตราย
ให้นมอ่ะเออร์เลอร์ให้นมได้ปะ
เออเลอร์สามารถให้นมได้ไหม
เออร์เลอร์มีนมไหมเออร์เลอร์มีนมเปล่า
ไม่มีหรอก ผมวันนี้ทุกวันนี้ผมยังไม่มีจะกินเลยไม่มีอะไรด้วย
เออเลอร์ไม่ยอมเพราะเออเลอร์รักเด็ก
โอ้โอ้ เออร์เลอร์รักเด็ก
เออเลอร์รักเด็กเหรอ
ใช่จริงเออร์เลอร์รัก
เออเลอร์ไม่รักหนูเลยไม่คิดดูหนูเลย
เออเลอร์ไป จะมารักเด็กอะไรตอนนี้เอ้า ลากจนล้ม เฮ้ยซิว สามตัวนี้ซิวเอาตัวไหนชอบตัวไหน
ทุกตัวเลย
ชอบทุกตัวเลยเหรอ
ชอบทุกตัวเลยเหรอ โอ้ตัวนี้ชื่ออะไรนะซิวมี
ตัวนี้มันชื่อฟิลลี่
ฟิลลี่
นะ
ให้ซิวคิดตอนนี้เลยซิวคิดได้ทั้งสามตัวเลย
ซิลคิดว่าอะไร
ตัวนี้ชื่อเมกาไปแล้ว
ไม่ใช่ นี่ชื่อดีโอไหม
อะไรนะ
เปลี่ยนไปเลยดีโอ
ดีโอ
ตัวนี้ชื่อ
อีกตัว
ลืมตา
ตื่นแล้วเนี่ยพอมือเซนมาตื่นเลย
จอก
ดีม
ฮะ
มันใหญ่กว่าไหนตัวเนี้ย
ใช่ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนี้อีกตัวนี้ใหญ่สุด
ตัวนั้นเป็นพี่เหรอ
ไอตัวนี้เป็นพี่ตัวนี้เป็นคนกลางไอตัวนี้กินเก่งมากมันชอบกินนม
ให้มันนอนโจโจ้ไปแล้ว
พี่ เกิดปฏิบัติการลูกหมาขี่คอพ่อ
ไหนเฮ้ย
ลูกหมาขี่คอพ่อ
อ้าว เดี๋ยวทำไมมันหนักๆงี้เนี่ย
เออ
ลูกหมาขี่คอพ่อเฮ้ย
หนูยิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันดูด มันนึกว่า
มันนึกว่านม
นม
เดี๋ยวนี่ไม่ใช่นมนี่หู
เฮ้ย หนี
หนีเลย
หนีเลย
โอ้โห
ลิ้นมันยังห้อยอยู่เลย
หนีแล้ว
ลิ้นมันยังห้อยอยู่เลย
คลิปนี้นะคะพี่ดีมก็พามาดูลูกหมานะลูกมิวกับคิงคองนะตอนนี้ก็อายุครบ14 วันแล้วนะคะเดี๋ยวเป็นว่าคราวหน้านะเดี๋ยวพี่ดีมจะมาถ่ายให้ดูนะคะว่าโตแล้วหน้าตาเป็นยังไงหัดเดินแล้วหน้าตาเป็นยังไงนะคะตอนนี้ก็แบบ14 วันตัวใหญ่มากอ้วนมากนะแล้วก็แข็งแรงทุกตัวนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะหรือว่าอยากดูลูกหมาอีกนะคอมเมนต์มาบอกพี่ดีมด้วยนะคะเดี๋ยวพี่ดีมจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับผมไปกินนมแม่ก่อนครับ
ไปแม่รอละ